ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ นิวยอร์กบอกต่อนะครับ วันนี้พัชจะพา ไปเที่ยว Brooklyn คือฟิลไม่ได้ถ่ายคลิปแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันก็นัดกับพศ กับนสนะ ก็มีกสบด้วยเห็นข่าว ก็มาตามดูกันว่า ทั้งสามคนคือใครนะครับ ก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถละ ครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง โอ้ my gosh กำลังจะเริ่มเลยอ่ะพอสอมาแล้ว
โดนอีนุ่นกัดชัวร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหน้าเปลี่ยนแล้วเราอ่ะ
อะไรนะ
หน้าเปลี่ยน เดี๋ยว ยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลยอ่ะ ตัวเล็ก
โดนกัด
โอ้ shit
แล้วสวยแล้วนี่ไปไหน
เดี๋ยวนี้ไปไหนก่อน
ไม่รู้เหรอ นี่คือ Emily in Paris
เออแอมมี่
เอา Emily in New Jersey
อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้ธีมอะไร
ไปทางไหนอะกำลังหาไม่อยู่หาไม่เจออยู่ ทีม Dog Mom
Dog mom
You wanna become a dog?
Dog Mom
you gonna become a dog.
เอาไป
นี่เมื่อเช้าโดนอีนุ่นกัดค่ะเลือดออกตรงแก้มเลยค่ะ
อ่ะ อ๋อมีการใส่
มีการฟ้องที่เกิดขึ้นแล้ว
ตีนึงค่ะ
ให้ขนมน้อง
จีจี้ฟ้อง auntie แล้ว
ให้ขนมน้องให้ขนมพี่จี้ใช่ไหมแล้วทีนี้ให้ขนมรีโอต่อ
จี้ไปแย่ง
แล้วเราอีรีโอก็
เมียว
แล้วรีโอแล้ว
แกมันไม่หนาวหรอ เดี๋ยว อันนี้คือโชว์กันเอง
จี้
ชมกันเอง
สวยต้องเอาหมวกมาด้วยแต่ว่าตรงนี้เยอะไปแล้ว อันนี้แหละสวยแล้ว
สวยนะ นี่คือ Brooklyn เอาปอปาแนะนำสถานที่หน่อยเจ้าภาพอ่ะ แม่ก็ต้องมาคุยในกล้องไหมล่ะท่านแม่จะแนะนำแม่ก็ต้องอยู่ในกล้อง
ตอนนี้เราอยู่ที่ Williamsburg เราจะไปลองอาหารร้านอาหารอิตาเลียน
เออ
ชื่ออะไรนะพี่เล็ก
อ
Allora
โลรา
อลอร่า
Allora นะคะ ไปกับเด็กๆด้วยค่ะ
มันยังแพนกล้องอย่างนั้นไม่ได้ <laughs> มันต้องถ่ายใหม่
ไปไหมคะ
4 วิอ่ะ มีเด็กๆ2 คนนะ
แม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เพิ่งเห็นว่าแบบสีเขียวชัดมาก
สวยนะ
สวยนะ สวยไหม
สวยอยู่
สวยเออ
เฮ้ยสีเขียวสวยเนอะอ้าวปอปาก็สีเขียวนี่
นะ
อ้าวถ่ายชัด
ไม่อันเนี้ยสวยไหมอันนี้สวยไหม มา let's go อ๋อ กองทัพเจอกันแล้วกองทัพเจอกันอ้าว Oh my gosh เรื่อง
To the party.
ปะปะปะ ก็ถ้าอากาศดีกว่านี้เราก็น่าจะสนุกกว่านี้เนาะ
แค่นี้ก็สนุกจะแย่
ไม่
วันนี้เขาก็เรียก
แล้วเชิญค่ะ
Sunny Day นะจริงๆอะ
ก็ sunny day แต่ว่า
เรียนที่ไม้แรกแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปตบเอาตรงนั้นก็ได้
sunny day ติดลบ
ที่มันน่าเดิน
sunny day ติดลบ7 องศา
ไปเที่ยวกับพี่เลสปาวันนี้เป็นผู้วันพฤหัสเป็นวันที่ sunny ที่สุด
ป้าแต่ว่ามันเดินตรงมาถึงแล้วนะป้าเดินแล้วมันไป
อยู่ตรงซอยนู้นยังไม่ถึงใกล้น้ำ
อ้าว ยังไง
ใกล้น้ำ
ใครคือเจ้าถิ่น ก็เดินหลงกันไปก่อนนะบรุก Williamsburg
ที่วงชี้ที่อยู่ตรงนู้น
มีร้านต้นไม้ด้วยนะ
ที่บอสยอน
อีวอนซีออนอ่ะ เจอหมาเยอะมาก เดซี่ก็มีหมานะ แต่นี้ตึกนี่สวยจัง มา อันนี้เป็น
I just four, five or six of us, that's it, no one else.
ร้านอาหารอิตาเลียนเนาะ มาดามเล็บคนแนะนำมา
นี่ค่ะนี่ก็คือ
อ๋อปอปลา
<laughs> ไม่รู้อะไรเลยค่ะ
มาดามอิตาเลียนของแท้ทรูที่แท้ทรู
จะว่าไป
คำไหนแปลไม่ออกก็คือแปลตัวนี้
ก็คือเข้าใจไหมว่าเดี๋ยว
อ่า
ก็คาม
โทรถามผัวโทรถามผัว
เนาะอ๋อที่เป็นข้าวเหลวๆ
คามแต่
เย
ข้าวเหมือนข้าว่โจ๊กไหม
ข้าวไม่ได้ใหญ่
เล็ก
ทำ
อ่ะ
มาจำไม่ได้
ๆแล้วก็เป็นชีสมันๆ
ข้าวโจ๊กโจ๊ก
อ่ะ
ฉันว่าเอานั้นฉันจะกินอันนั้น
อ้าว
โอเค
ไม่หมายถึงแอป
อ้าวมาถึงแอปเหรอ ก็เอา fried calamari
ริซอตโต้ดูหนักนะ หนักเกินกว่าที่จะเป็นแอปนะ
ไม่มันเล็กๆแล้วมันเป็นริซอตโต้ที่เป็นชีสมันเป็น
อ๋อมันเป็น portion เล็กเหรอ
เรียก
แอปอะแม
โอเค
่
ปอกโล
We start
Brussels sprout ได้ไหมหาที่กับ lemon oil ก็ดูน่ากินนะ
ได้อยู่
นะ มี
อ่ะเอาเลย
ดูเด็กตรงนั้นโทษโดนผูกแล้วหนึ่ง
นิ่งไหม
นิ่งเลยบอกว่าหนูยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เออ
แม่เอานั้นมาให้เอาไม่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 เอา
อันนี้ดิ
หนูยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ไม่ได้เหรอต้องอันนี้เหรอ มันกินอื่นไม่ได้เลยเหรอ
Dog Daddy
ว้า ย
ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ ฝั่งนู้นก็มี Dog Daddy เหมือนกัน โอเค
This is fish.
This is the
Salmon.
Arctic char, right?
Yes.
Okay.
That's your perfect.
Pepe. Oops.
Okay.
อันนี้ steak medium well ออกมา
Do you have bread and olive oil?
Thank you. Thank you.
Can I get please?
Canadian อ๋อไม่ใช่ Canadian เขาเรียกอะไรนะ
อิตาเลียน
อิตาเลียนของแท้เลย
จริงๆมันไม่ส่ง bread มาให้วะ
ก็ไม่ต้องเป็นของแรกเนาะ
จริงๆต้องส่ง อร่อยมาก
จริงเหรออาร์ติโชก
Hi buddy. Where Gigi go? Hi G.
ป่ะ Oh my gosh, thank you, thank you, thank you.
หมองดำขวาเลย
โอ้รสมากสีดีมาก มาดามมาดามเล็ก
เนี่ยถ่าย ถ่ายเขาทำกาแฟนี่เขาทำนี่เขาที่กาแฟ
อันนี้เป็นเครื่องกาแฟนะ Oh gosh, it's full. เต็มจ้ะ
Is this line?
Yeah.
No,
อ่ะ
we are looking for a table.
เราไม่รอไลน์ใช่ไหมเราจะ หาที่ นั่ง
It's no lie, yeah, we just need to find a table. โอ้เออคนเต็มมากเลยอ่ะ คนหน้าตาดี ตรงไหนได้มั่งอ่ะ บรรยากาศร้าน coffee นะครับ ตอนนี้พัดมาที่ร้าน coffee ร้านหนึ่งใน Brooklyn นะ คนเยอะมาก คือตอนนี้หาที่นั่งกันไม่ได้เลย แต่ว่าเพื่อนไปจะไปจองไปสั่งกาแฟแล้ว ไปเจอกันอยู่ตรงนู้นเป็นมันเขียวไปเรื่อยๆปะ
ฉันชอบตรงที่มันเป็น
ตึกช้างวิวตึกช้างนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปปอป่านี่แม่น้ำอะไรอ่ะไม่ใช่ฮัดสันนะมันเรียกอะไรนะ แม่น้ำอะไรอะแก No, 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 no. แม่น้ำอันนี้คือแม่น้ำอะไรอ่ะ เธอรู้ไหมแม่น้ำอะไร มันไม่ใช่ฮัดสันนะตรงนี้มันเรียกอะไร
Williamsburg Bridge.
No คือแม่น้ำแม่ กูไม่ได้ถาม เออ เนี่ยถ้าสมมุติเขาสอบนี่พวกเธอก็ไม่ผ่านกันนะ
เดี๋ยวฉัน search ให้
แม่น้ำ East River.
East Riverside
No, <laughs> East River ไม่ใช่ East River ใส่แค่ East River, yeah.
นี่ไง garden นี่ไง
นี่ไงร้านใหม่ร้านใหม่
อ่ะต้นไม้เออ
เอ้ย เข้าไหม
เข้า
ไปค่ะ เอาคือกูอยากไปดูต้นไม้ไง อันนี้คือร้านสองที่เราไม่ได้เข้าเพราะว่าเล็ก
โอเคปะ
เลี่ยงอ่ะคนกินอาหาร
เอา Is it okay? Thank you.
Alright, thank you. โอ้โอ้ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
Oh, this is so cute.
โอ้ยเธอ อันนี้คือต้นที่ฉันพยายามจะปลูกที่บ้าน
Butterfly มันต้อง summer หน่อย
เหรอ อันนี้คือต้นร้านต้นไม้นะครับ ร้าน Oh my gosh.
Last time I bought it from the back.
Oh, I want that big one.
Small the small tiny one.
ตายแล้ว เข้าแล้วนั้นต้นไม้จะเหลือเหรอก็เจ๋งสิ Lecky, I want a Birkin again.
Yeah, buy it.
I want a Birkin. เธอ Birkin สวยมาก
ตัวไหน
เนี่ย
อุ้ยฉันไม่ชอบต้นนี้ฉันชอบต้นนี้
อ๋อที่บ้านลักกี้ซื้อให้ต้นหนึ่ง
แล้วก็ต้นนี้ ชื่อว่า
ตายแล้ว อันเนี้ยมีอยู่ที่บ้านต้นหนึ่ง
ไม่ได้ไปกับฉัน ฉันซื้อต้นนี้
ยูออกดอกเต็มเลยเอ้ยออกก้านเต็มเลย
กลิ่นหอมมากเลย Oh my god, oh my gosh.
ฉันได้แค่ต้นเดียวเอามันให้ว่าฉันให้แค่ต้นเดียวเออ นี่
โอ้น่ารักมาก เป็นว่าไง เป็นยังไงบ้างจ้า เต็มไม้เต็มมือเข้าร้านต้นไม้
มาช้อปปิ้งมาค่ะ
ไปช้อปปิ้งมาได้กันทุกดอก ได้กันทุกต้น เล็กมาเราถือได้ มือเราว่างอยู่ข้างหนึ่ง
เราจะพาไป นาโอ้โห my god ลมแรงมากแม่
โอ้ ลมแรงมาก
แต่ไปเพื่อน้องหมา
แต่ต้องไปเพราะว่าเพื่อนอยากพาหมาไปเดิน
น้องหมาต้องแบบไปพักผ่อนหย่อนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบลได้ต้นอะไรมา
อะไรนะ
ก็ได้อะไรนะ
โปรเซีย
รถโปยเซียนโปยเซียนต้องมาถือถึงนิวยอร์กจ้า
ไม่
เจอเหมือนกันไง
เมื
เออ
องไทยอาจจะ
เมื่อ
หาง่าย
อาจจะ5 บาทที่นี่คือ 10 เหรียญ
เออ
ใช่หรอ
ที่นี่เท่าไหร่10 เหรียญ
เออ
300
เออใช่ใช่เมืองไทยตัดบ้างถ้าข้างบ้านเราได้
เออ ตัดข้างบ้านได้ แต่ที่นี่10 เหรียญต้นอีกหนึ่ง
10 เหรียญ 320 บาท
แต่สวยแต่สวยนะ ไปแล้วคือโอ้นี่คืออะไรอ่ะ เทอร์มินอลพาร์คเราเคยมา เรามาเมื่อหลายปีที่แล้วไปไปไปลม อันนี้คือ East River นะครับ ไม่แค่ลมธรรมดาคืออากาศติดลบไง ดูความ Williamsburg ก็เป็นอารมณ์นี้เนาะ จีจี้จีปวดฉี่ไป
ดูพี่อ่ะดูพี่อ่ะ
พี่เรียบร้อยจัง อันนี้คืออะไรโรงงานอะไรอ่ะ
โรงงานน้ำตาลเก่ามั้งไม่เห็นแม่ไง
อ๋อลงมา
โรงงานน้ำตาล
เห็นแม่ทุกวันแล้วแม่ไม่เรียบร้อยไงลูกเลย
<laughs>
ฮะ
ก็หมายความว่าไงวะ
คืออยู่เฮ้ยแต่แสงสวยว่ะฝั่งเนี้ย
What
เนาะดูดิ
What
สะพานอะไรอ่ะ
สะพาน
เออ
บี
แมนฮัตตัน
Williamsburg no Williamsburg yes
อ๋อ วิลเลสเบิร์กบริดจ์
เดี๋ยวเร็ว
อันนี้วิลเลียม
เราไปเดินงานไหมถ้าเรา
ป่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้คุ้ม
แล้วก็
ใส่เสื้อให้อีกตัวหนึ่งก่อน
เดี๋ยว
นี่ไง
ไป
ดึงดึง
มีเสื้อมาให้อีกตัวเนี่ย
อุ้ยขอโทษจีจี้
ต้องถ่าย
โอ้ยเหรอ
Don't worry about it. I gonna stay with พี่เล็ก
โอเค อาเล็กพาดูวิวอะไรเอ่ย
ค่ะ อันนี้นี่เราอยู่ฝั่ง Brooklyn
อ่า
ฝั่งตรงข้ามเป็นแมนฮัตตัน
แมนฮัตตัน
นะคะ ออกเสียงให้ชัดเจน
ขออนุญาตซูม ขออนุญาตซูมแมนฮัตตัน
แมนฮัตตัน
เมาน์อินนะนั่นก็แมนฮัตตันนะ
เอ้ยนะคะ ถ่ายไปรอบๆค่ะแม่ซ้ายเลยซ้าย
เอ้ยแต่สวยเนาะวิวนี้ดีเนาะ
ดีมาก บรรยายกล้องอะไรต้องมา
เอา วิวนี้ดีวิวนี้ดีบอกเลยว่าวิวนี้ดีมาก
แล้วเราเขาจะมีเรือให้บริการข้ามฟากนะคะ
เป็นเฟอร์รี่เนาะ
เป็นเฟอร์รี่
อันนั้นคือเรือตรงที่เป็น ดัมโบอ่ะเขาเรียกสะพานอะไรนะ แมนฮัตตันบริดจ์ อันนี้เป็น Williamsburg Bridge อันนั้นเป็นแมนฮัตตันอยู่ข้างหลังนู่นนะ
ไกลโ
ไกเวอร์ ทาโก้ มาเจอกันแล้วหนึ่ง
โอ้ยน่ารักอ่ะ
คืออะไรอ่ะ เหมือนไซบีเรียนเลย ฮัลโหล โอ้โอ้โอ้จีจี้ โอ้ so cute
คือคนที่เนี่ยคือต้องบอกว่าคนที่ Williamsburg ก็คือจะเป็นฮิปสเตอร์เยอะ
คน ทำไมนะ คน Williamsburg เป็นแนวไหนนะ
เป็นแบบฮิปสเตอร์เป็น ชอบอะไรวินเทจสไตล์
อ่า ก็เล็กกี้เจ้าเลยพาไปดูร้าน
อันนี้เขาร้านดังชื่อ ID
ชื่อ ID นะครับ
Anywhere
on sale ไปดูไหมเล็ก
ได้นะ
มีเวลาปะ
นี่
เฮ้ย เข้าตรงไหนอ่ะ
เข้าทางนี้
อาจจะถ่ายไม่ได้หรอกไม่เป็นไร
ฮะเดี๋ยวจะซื้อดูไหม
ดูได้ถ้าจะซื้อแต่ว่า
ไม่ฉันไม่ได้ซื้ออะไรมันเป็นของผู้ชาย
เหรอ แต่คิดว่าเราไม่น่าจะถ่ายได้ข้างในอ่ะ
เออ นี่ไงหมวกที่ฉันชอบใส่
นี่ไงบอกไปเลยเอาจริงตัวนี้สวยปะ
วันนี้น่ารักอ่ะ25 บาทเองอ่ะ เธอชอบไหมล่ะเธอก็ เธอชอบ
ฉันเฉยๆแต่ว่าฉันชอบใบนี้
ลองไหมล่ะแล้วแต่
เข้าไปดูหน่อยไหม
เอาดูต้องเข้าตรงนู้นของผู้ชาย
อ๋อเหรอปะ
น่าจะถ่ายได้แหละ
เราไม่อยากจะนั่นไง ไปดูกระเป๋านี่เนาะ ถ่ายยัง เสียตังค์แล้วหนึ่ง เข้าก็ได้จริงๆ
นี่แหละมาถึงถิ่นแล้วต้องจัดซะหน่อย
ใช่อันหนึ่ง ไม่ให้เสียนะน่ารักเนาะ
น่ารักมา ก
เออ ร้านน่ารักน่ารักแต่ไม่ค่อยมีเวลาช็อปแล้วต้องไปต่อ
เอาไปค่ะ
ป่า ต้องนะมานี้ต้องนะ เป็นวันที่หนาวแต่ใส่หมวกแก๊ปก็เลยต้องไปซื้อหมวก
อืม
ไม่เสียภาษีด้วย 22 บาทเท่านั้น หมายถึง 22 เหรียญนะ ก็ มันไม่ใช่วันที่เราจะมาเดินช้อปปิ้งนะ <laughs> จะกลับบ้าน
หนาวมาก
เพราะมันเย็นมาก
เธอต้องถ่ายนี่โจพิซซ่านี่สาขานี้ต้นตำรับ
เอา
เอาไปค่ะ
ปะ ตามมาดามเล็กไปมาดามเล็กนี่คืออยู่ที่นี่มาก่อนนะ โจพิซซ่านี่คาสา ไม่สาขา สาขาต้นตำรับ
แต่ since 1970
since 1975
ถ้าเข้าไปก็จะเห็นดาราฮอลลีวูดมากินเยอะมากนะคะเดี๋ยวจะดูป้าย
อ๋อเขามีรูปเนาะอยู่ข้างในแต่เราเข้าไปไม่ได้
ใช่เป็น
เราไม่เข้าอ่ะ พาเที่ยวไปเลยดีกว่าเล็กกี้
ก็
แนะนำสถานที่หน่อย
อันนี้เป็นถนนเรียกว่าถนนเบดฟอร์ด
เบดฟอร์ดนะเบดฟอร์ดใน Brooklyn
ก็จะเป็นร้านขายอาหารร้านอะไรเล็กๆเป็น
แต่สวยนะโซนนี้เป็นโซนที่ติดๆเนาะ
ใช่ลองดูเนี่ยมองย้อนกลับไปถนน ทั้งเส้นก็จะแบบคึกคักตลอดเวลา
แต่ว่าอย่างที่บอกว่า เขาเรียกอะไรลักษณะของคนที่อยู่ที่ Brooklyn ก็จะมีความติดติด art art หน่อย
ก็เป็นแบบ
บ้านเมืองก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะ ตึกก็จะเป็นติดๆหน่อย ก็ตามไปครับ ตามมาดามเล็กไป
ปกติต้องเข้าร้านนั้นที่ครั้งที่เราได้แจ็คเก็ตใช่ไหม
ร้านไหนอะ
คราวที่เราที่ได้แจ็คเก็ตขนสัตว์ที่แบบตัวใหญ่ๆอ่ะ
อ๋ออ๋อ มานะ
ไม่มีใครห้ามใครได้
ก็ มาด้วยกันไม่มีใครห้ามใคร อยากได้อะไรซื้อ แล้วค่อยไปทำงานต่อเอา
มาข้ามเดี๋ยวนะ
ข้ามไปดูเหรอ
ไม่
ดูกราฟฟิตี้โอที่ฝั่งนู้น มา เซลทุกร้าน
เจอทุกปีเจอตลอด
เซลทั้งปี
ไม่ละละเรา
ดูกราฟฟิตี้นะ Spread Love Brooklyn New York ไปเราต้องไปดูกัน
เออเดี๋ยวพาไปดู มันมีสองฝั่งหมดเลย
เออ นะ ปิดก่อนนะ
ถนนที่นี่
เออ
อันนี้ค่ะที่
กลางถนนเลย อันนี้คือกราฟฟิตี้นะ เป็นสัญลักษณ์ของนิวยอร์กเลย ก็
Brooklyn
Brooklyn ฝั่งนู้นก็มีตรงหัวมุมนะ ตึกนะ อากาศเย็นมาก แต่ว่าแสงสวยมากนะลักกี้ สี
นี่ก็จะเป็นร้าน
ร้านรวมต่างๆนะ เป็นขายพวกมือสองนะทุกคน มา
ด็อกเตอร์มาตี
Dr. Martens นะ รองเท้าแบบสไตล์บูทบูท
อันนี้ขาย Happy Sock นี่ขายถุงเท้าอย่างเดียว
Happy Sock คือขายถุงเท้าอย่างเดียว
ใช่ แล้วก็จะเป็นลายแบบน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก เออ
คนที่ย่านนี้ชอบถุงเท้าวะ
หน้าร้อนก็ใส่ถุงเท้าใช่ปะโอ้ เห็นฝั่งตรงข้ามโซลูโดส เป็นรองเท้าของ Spanish ปะ ก็
นี่คือร้านดั้งเดิมเบเกิลเลย
ร้านดั้งเดิมของเบเกิล
เบเกิลสมิธ
คืออะไรนะเบเกิลสมิธ
เบเกิลสมิธแต่ว่าวันนี้ปิด
วันนี้ปิดนะ Sunday to Saturday every
ไม่แต่เขาปิดเร็วปิด4 โมงเย็น
โอเค โอเค เราจะลงนี้ใช่ไหมเล็ก วันนี้ก็ทัวร์ Brooklyn ไปประมาณนึงนะครับ พัดก็ขอปิดคลิปนี้ไว้ก่อนแค่นี้นะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวเราคงจะได้มาเที่ยวกับ
ต้องสับเวแล้ว
นะจ๊ะเราต้องลงไปเรียบร้อยแล้วไป รถ
If you like what you heard and you want to know more about me, follow me on Instagram @JemTheArtist.
เขาจะมี แบบ ศิลปินมาแสดงตลอดเนาะที่นี่เนาะ
That's JEM
เนี่ยเขาเหมือนนักแสดง
the Artist. No spaces, it's all
ค่ะ
เออที่ยังไม่ดังแต่มาเริ่มต้นที่นี่เนาะไปเข้ารถไฟกันดีกว่า
together. Thanks so much for listening.
มาก่อนนี้ก็จะมีกราฟฟิตี้เนาะเดี๋ยวให้ดู ซูมให้ดู MJ กับโอปราฝั่งตรงข้ามก็จะมี คนนี้ไม่รู้จัก รูปใครอ่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน Street Art ใครบ้างก็ไม่รู้ดูไม่ออก เป็นภาพรวมๆนะ
นี่ร้านของหวานที่ดึกดำบรรพ์มาก
ร้านฟอสโซ่
เนโรตั้งแต่แข่ง X9 หัว
อ๋อเบเนโรพาสเซียร่าเนาะเก่าแก่มากเลย1894อ่ะคิด